ดีครับนะครับ พี่ๆนะครับสำหรับ FC กุดโง้งเมืองพลนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆมาชมของแปลกนะครับ ผมให้พี่ๆดูครับ อันนี้พี่ๆว่าเชิงหรือพม่าครับ <laughs> อันนี้นะครับ พอดี ชุดนี้นะครับ ผมเห็นชุดพี่เขาเตะนะครับ จนต้องตามไปถึงบ้านเพื่อไปเอานะครับ ดูครับ นี่คือเชิงประกบโซโล่หลังนะครับ ไปนี่ต้องไปขอแบ่งเขามาเลยครับ อดใจไม่ไหวจริงๆครับ จนต้องแบ่งกลับมานะครับ จนต้องแบ่งขอแบ่งมานะครับ พวกนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบเชิงโซโล่หลังสีพม่านะครับ รอไม่นานนะครับ พี่ๆนะครับ ผมเอาแม่พันธุ์แบบนี้มาแล้วครับ อนาคตแม่พันธุ์นะครับ สวยมากนะครับ ชุดพี่โคตรโซโล่เลยครับ ประกบหลังอย่างเดียวเลยนะครับ แข้งอย่างดีนะครับ น่าจะพอหลอกได้บ้างนะครับ ทำสีแปลกๆนะครับ สีพม่าสีพื้นผมชอบเลยนะครับ ดูครับพี่ๆนะครับ ชัดเจนสุดๆนะครับ นี่คือประกบโซโล่หลังนะครับ ก็ฝากติดตามเวอร์ชั่นนี้ด้วยนะครับผม ชุดนี้นะครับผมชุดนี้ตั้งใจจะเอามาเข้ากับซอมบี้นะครับเจ้าซอมบี้นะครับ ส่วนตัวผู้พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับผม เอาใส่กับลูกสาวซอมบี้นะครับ มารอดูกันครับสองเวอร์ชันนี้เข้ากันครับ รับประกันความมันและสีแปลกครับ <laughs> รับประกันความมันและสีแปลกนะครับ พวกนี้เป็นไก่ประกบโซโล่ปากเร็ว ปากเร็วตีนเร็ว ตีเข้า ครบครบครบครับพี่ๆครบ ลองดูครับ เมื่อเราพัฒนาชอบปากก๋อยสีพม่าแล้วต้องเดินให้สุดนะครับ ราคาเอาเรื่องใช้ได้เลยนะครับสามตัวนี้นะครับ ผมเห็นชุดพี่เตะแล้วอดใจไม่ไหวครับ ต้องตามไปที่บ้านที่ซุ้มนะครับ ต้องไปเอามาครับ ไม่เอามาไม่ได้ครับ นอนไม่หลับครับ <laughs> ไม่เอาชุดนี้มาผมนอนไม่หลับแน่นอนนะครับ ใครชอบการพัฒนานะครับผมในส่วนของ ปลาก๋อยนะครับ ประกบโซโล่หลังนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่ๆไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะออกไปแล้วไม่มีคู่นะครับพรรคพวกผมมีคู่ทุกอาทิตย์นะครับ พรรคพวกไปมีคู่ได้ทุกอาทิตย์นะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ ช่วยติดตามนะครับผม ปลาก๋อยเชิงชุดนี้ด้วยนะครับ ในที่สุดเราก็หาสีสามาแทนเจ้าสาทองคำได้แล้วนะครับ สวยจัดนะครับ โอเคนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ